สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้สองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตโรงเรียนสตรีภูเก็ตนั่นเองเรามาตามหาหนุ่มน้อยคนนี้ครับเขาเข้าร่วมการออดิชั่น The Voice เสียงจริงตัวจริงด้วยนะครับขออนุญาตแป๊บนึงได้ไหมครับสวัสดีครับมีหนึ่งท่านเข้าไปประกวดรายการนี้น้องธนนท์ เด็กชายธนนท์อยู่ไหนฮะ ผลการผ่านออดิชั่นในรอบต่อไปเนี่ยอยู่ในมือของพี่สองครับสองสามหนึ่งเลยครับ แสดงความยินดีกับคุณผ่านเข้ารอบนะครับไปออดิชั่นยินดีด้วยครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อ คุณครูชัย
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ
ตอนที่เอาซองไปยื่นนะครับมันเป็นคาบประชุมประชุมสายชั้นเนี่ยครับกลัวกลัวกล้องกลัวอะไรกลัวตื่นเต้นดีใจ มันหลายๆอย่างรวมกันมันปั่นป่วนหมดนะครับแต่อย่างนี้ก็ถือว่าวันนั้นเป็นวันที่ดีมากๆครับวัน The Voice เขาเอาแต่เสียง เขาไม่ได้เอาหน้าตา ก็เลยอยากมาดูครับถ้าเขาเอาหน้าตาด้วยก็สงสัยคงจะไม่เข้ารอบครับ
คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดิน จะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาวกับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำเหล่านี้ไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ก็บอกกันสักคำเป็นไร ว่ามีใครที่มาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่มาทำร้ายได้เพราะเธอพลาเธอไม่ส่งมาให้เธอมีใจก็บอกกันได้ไหม ว่ามีใครที่มา ทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ ให้ลืมมันไป อย่าจำได้ไหม ว่ามีใครที่มาทำร้าย ว่ามีใครที่มาทำร้า
ดีนะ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 
ย คนอย่าง ฉัน
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อธนนท์ครับ
ธนนท์ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อนนท์ครับ
นนท์อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
สิบหกเอง เสียงร้องได้มีพลังเหมือนผมผมเมื่อกี้คิดน่าคิดว่าอายุน่าจะสักใกล้ๆเลขสามนะ โอ้โหอ่าเสียงเสียงเขาผู้ใหญ่เสียงเขาฟังแล้วมันเต็มอ่ะเสียงเต็มไม่น่าเชื่อว่าจะแค่อายุแค่สิบหก ปกติก็ยังเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ม สี่ครับ
ม สี่โรงเรียนอะไรเอ่ย
สตรีภูเก็ตครับ
ฮะ
โรงเรียนสหโรงเรียนสห
สหครับเพิ่งเป็นสหครับ
อ๋อสห
ลูกลูกที่เลื้อยเลื้อยเลื้อยขึ้นไปคิดเองป่ะคะตอนที่มันเลื้อยเลื้อยเลื้อยเสียงแบบอย่างนั้นคิดเองป่ะคะ
ครับ
โหถ้าคุณอยู่กับเขาคุณจะเก่งกว่านี้อีกเลยนะคะ
ปกติชอบฟังเพลงแนวไหนครับ
ก็เพิ่งมาร้องสตริงครับ
อ๋อ
เพิ่งอืม
ก่อนหน้าร้องอะไรอ่ะ
ร้องลูกทุ่งครับ
อ๋อ
โอ้ยสบาย
ถ้าเรื่องลูกทุ่งเนี่ยหันกันหมด
เอางี้
ขอ
สักคำสักคำ
เออขอลูกทุ่งสักท่อนหนึ่งเพลงโปรดของคุณเลยอ่ะ
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หา หญิง รักจริงหนึ่งนา
เฮ้ย ทำไมไม่ร้องเพลงนี้
โอ้ยถ้าร้องเพลงนี้มี
ถ้าร้องเพลงนี้ ที่จะต้องมีการแข่งขันเกิดขึ้นถูกแย่งชิงดีแล้วล่ะที่เลือกเพลงนี้
โอ้โห เยี่ยมมาก
ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีใครกดแล้วใช่ไหม แล้วเป็นไง พี่ก้องกดแล้วรู้สึกไงบ้าง ครับ ยินดีด้วยนะครับอ่ะขอจับมือหน่อยโอ้โหมือเย็นเหมือนแม่เลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับพยายามต่อไปนะครับครับผมขอบคุณมากนะครับคุณแม่สวัสดีครับ
สแตมนี่เขาเคยร้องคอรัสให้สแตมเหรอ
ใช่ครับพี่
แต่เขากำลังจะมาร้องนำให้พี่
อ๋อ